การวางเตาและวางซิงค์ควรวางในลักษณะแบบไหนถึงจะเป็นมงคลกับตัวบ้าน วันนี้อาจารย์จะมีคำตอบมาให้นะครับ ก่อนอื่นเราจะต้องทำความเข้าใจกันก่อนนะครับว่าเตาไฟเป็นลักษณะของพลังธาตุไฟ ส่วนซิงค์น้ำเป็นลักษณะของพลังธาตุน้ำ เพราะฉะนั้นสองสิ่งนี้จะอยู่ด้วยกัน หรือตรงข้ามกันไม่ได้ เพราะฉะนั้นจะเกิดการปะทะกัน ดังในภาพถ้าหากมีเตาไฟกับซิงค์น้ำอยู่ในฝั่งเดียวกัน ย่อมเกิดการปะทะกันชนกันของพลังงาน เพราะฉะนั้นอาจารย์จึงมีวิธีแก้โดยการวางพลังธาตุไม้ไว้บริเวณระหว่างเตาไฟและซิงค์น้ำนะครับ ส่วนเตาไฟตรงข้ามกับซิงค์น้ำก็เป็นลักษณะของการปะทะกันชนกันในฝั่งของตรงข้ามกัน ก็จะอยู่ในตำแหน่งของการปะทะกันชนกันอีกเช่นกัน จึงแนะนำให้วางพรมสีเขียวหรือวางต้นไม้ไว้บริเวณแถวซิงค์น้ำนะครับ ส่วนเตาไฟที่ดีกับซิงค์น้ำที่ดีควรอยู่คนละฝั่งกันจะเป็นดีที่สุดนะครับ การวางพลังงานธาตุไฟและธาตุน้ำให้เป็นมิตรกัน ไม่ปะทะกัน ย่อมส่งผลดีให้กับคนในบ้าน มีทรัพย์มั่งมี มีเงินทองเข้ามา และมีโชคเข้ามาในตัวบ้านไม่ขาดสาย เพราะฉะนั้นในทางฮวงจุ้ยจึงแนะนำให้วางทิศทางของเตาไฟและซิงค์น้ำให้เป็นมงคลและเป็นมิตรกันนะครับ